ซัมเมอร์นี้ยอม มินพีชญาแหวกเต้าอวดอึมฮอตประหลอดแตก รับฉายาเจ้าแม่สายแซ่บคนใหม่ในวงการบันเทิงไปเลยค่ะ สำหรับนางเอกสาวสวย มินพีชญา ถ้าเข้าไปส่องใน ไอ จี จะเห็นว่าเจ้าตัวช่วงนี้มักจะอวดลุคเซ็กซี่ออกมาโชว์ชาวเน็ตให้ร้องว้าวอยู่บ่อยๆ และมักมีวลีเด็ดออกมาให้ชาวเน็ตขย่มยอดไลค์ตลอดค่ะ ล่าสุดทำเอา ไอ จี ฮอตประหลอดแตกมากมาก เมื่อสาวมินฟาดลุคแซ่บมาในชุดเดรสคล้องคอ แหวกเต้าอวดอึมล้นทะลัก โชว์หน้าท้องแบนล่ำผิวขาวเนียนใส หุ่นสุดเป๊ะถึงขั้นต้องยกนิ้วให้เลยจ้ะ ยืนโพสท่านอนโพสยั่วยั่ว inner ความแซ่บมาเต็ม งานนี้ทำเอาหนุ่มๆตาค้างตัวเก่งกลับบ้านกันไม่ถูกเลยทีเดียวจ้า เพราะทั้งน่ารักทั้งสวยและแซ่บครบเครื่องสุด